สวัสดีครับตอนนี้ก็แม่งก็ทุ่มกว่าแล้วแบบ หิวอะนะ ไม่รู้ว่าออกไปไหนด้วยเลยแบบว่าสั่งอะไรกินนะ วันนี้อยากกินแบบว่า แบบอะไรแบบแซ่บๆอะ คิดอะ ไก่แซ่บดีกว่า kcp ลุย แม่งกว่าจะมาส่ง มาส่งเลยนี่ ไก่แซ่บ kcp ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่หิวหิวมา
ได้0 คะแนนอีกแล้ว นายคิดว่าเธอ จังเลยฮะ
ข้าวไก่แซ่บ ที่สั่งมา จากร้าน kcp หน้า ร้านอยู่หน้าอาชีวะ หน้าอาชีวะสุรินทร์นะฮะทุกคน มีหลายเมนูนะครับ ถ้าอยากไปหาซื้อสั่งได้ที่ ไลน์แมนหรือแก๊ปนะฮะทุกคน ถ้าใครอยากไปกินที่ร้านก็ไปกินได้ครับ ไปลองกินกัน แล้วเจอกันครับบายเฟน
ลองดื่มน้ำนี่ดู